เราอยู่ไหนคะเฮีย
นี่ครับเข้ามาในซอยวัดโพแมนแล้ว ถ้าจะมาร้านอร่อยเนี่ยกับเฝอร้านนี้ต้องนี่เลยวัดโพแมนเอ้าทักทายกันหน่อย อ๋อ เจอกับผมเช่นเคยครับเฮียซ้งเล่งหงษ์นะครับกับเพจนี้เลยเฮียซ้งตีตาย วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านร้านหนึ่งครับเป็นเฝอที่อร่อยแบบโพดๆอ่ะ ร้านนี้ เขาบอกว่าเขาเป็นเฝอที่ เคลมว่าเป็นเฝอที่สูตรเดียวกับเฝอที่ฝรั่งเศสนะ ชื่อว่าร้านเฝออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันแต่เขาเคลมว่าของเขา original นะครับอ่ะที่สำคัญครับรู้จัก เพจผมหรือยังเฮียซ้งตีตายถ้าใครดูอยู่นะหรือเพิ่งมารู้จักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยนะวันนี้เราจะมีนี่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 มีโปรด้วยโปรพิเศษก็คือ ดูให้จบคลิปนี้เราจะมี บัตรรับประทานอาหารแจกให้คุณด้วยสองรางวัลมาเล่นเกมกับเรานะครับ มาถึงร้านเขาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งร้านในเครือข่ายของ ร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนี่จะเห็นได้ว่ามีป้ายนี่เลย ป้ายเฮียซ้งตีตายอยู่นี่ ติดอยู่ที่ไหนร้านนั้นขายดีเพราะว่าอร่อยนะครับร้านนี้ที่จะแนะนำที่เมื่อสักครู่นี้บอกไว้ร้านเขาชื่อนี่ครับ Pho สิบสี่ Original Viet Cuisine and Coffee Shop เดี๋ยวเราไปรู้จักกันว่าทำไมเขาถึงถึงชื่อว่า Pho สิบสี่ Original Viet เข้าไปที่ร้านเลย โอ้โห เป็นไงร้านสวยไหมครับ น้องครับ มาสั่งออเดอร์หน่อยครับ เดี๋ยวต้องพูดภาษาเวียดนาม
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยคนไทยเหรอครับ
คนไทยค่ะ
โอ้โหคนไทยทำไมสวยอย่างนี้ไม่แพ้สาวเวียดนามเลยนี่ขอสั่งเลยนะเมื่อกี้นี่สั่งไปเฝอออสเตรเลียเนื้อออสเตรเลียนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วก็สุดท้ายเส้นหมี่แล้วก็ย่างกับเอิญ
ไก่ ตะไคร้
อันนั้นแหละครับจัดให้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ย ท่านผู้ชมที่บ้านหรือเพื่อนๆดูแล้ว สวยอ่ะ ขอบคุณนะครับแซวเล่นแซวเล่น นี่โอ้โหเด็กเสิร์ฟมันสวยขนาดนี้นะไม่รู้เจ้าของร้านหน้าตาจะขี้เหร่หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่
เปิดเนื้อจากออสเตรเลียนะครับ
โอ้โห โอ้โห ดูชามเลยครับ
มีผักด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าตา <laughs> เจ้าของหน้าคุณคุณ สวัสดีคุณจอน
สวัสดีครับเฮียซ้งครับ
โอ้โห นี่มาเสิร์ฟเองเลยเหรอ
ครับผมเฮียซ้งมาก็ต้องส่ง
เดี๋ยววันนี้ผมขอชิมอาหารให้มีความสุข และและเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ยินดีเลยครับ ครับผม
โอ้โห
ขอรับประทานให้อร่อย
ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ใหญ่ไหมคะ
ว้าว ใหญ่ไม่ใหญ่เทียบกับขวดน้ำมาดูเลยโอ้โหชามอย่างบึ้มอ่ะอย่างบึ้มอ่ะ ชิมน้ำซุปก่อนเลย เอาแบบบริสุทธิ์ อื้อหือ อ๋อมันใช่ เนี่ยดูเส้นเขาก่อน เส้นเฝอเนี่ยมันเหมือนกับเส้นเล็กบ้านเราแต่ว่าไม่ใช่โดยโดยสิ้นเชิงนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าร้านเฝอที่มีคุณภาพระดับเกรด เอ เนี่ย เขาต้องใช้ของที่อย่างดีนะครับ อืม เฝอที่ดีอ่ะ มันต้องอย่างนี้ เส้นนะ ลวกแล้ว มันต้องแบบว่า ถ้าเทียบกับเส้นสปาเกตตี้นะ มันต้องแบบ al dente นิดหน่อยอะ <laughs> ประมาณนี้นะ ดูเนื้อก่อน ดูเนื้อคุณไปกินเฝอที่ไหนมีเนื้ออย่างนี้ไหม <laughs> ต้องร้านนี้เท่านั้น มะนาวถ้าคุณชอบคุณก็ปรุงแต่ผมไม่ชอบ
<laughs>
ส่วนในนี้ มันเป็นซอสคล้ายๆแบบฮอยซินซอสของพวกฮ่องกงอะไรเงี้ย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ ที่เวียดนามจริงๆเขาจะมีซอสสิ้นคิดนี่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  <laughs> ซอสสิ้นคิด คนเวียดนามกินก๋วยเตี๋ยวกับซอสพริกอย่างนี้
อ๋อ
แต่ผมไม่ชอบ <laughs> ผมชอบแบบนี้บริสุทธิ์ ใส่เข้าไป โอ้โหเต็ม อ่าครับคุณจอน
อาหารที่ต้องสั่งเลยครับ
ต้องสั่งเลยใช่ไหม
ต้องสั่งเลยครับ
บอกที่ชอบ นี่ครับปอเปี๊ยะทอดมาแล้ว จัดหน่อยหนึ่งเสียงดังกรอบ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 เลย คือมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาไอ้แผ่นแป้งเนี่ย ความทีเด็ดของเขาคือ มันไม่เหมือนอย่างปอเปี๊ยะบ้านเราก็เป็นแผ่นแผ่นแป้งอีกแบบหนึ่งแต่ไส้ข้างในของเขาเนี่ยร้านใครร้านมัน คนละแบบ ล้ำมาก สุดล้ำมานี่เลย ปอเปี๊ยะสด ถ้าเราเข้าใจว่า ปอเปี๊ยะสดแบบบ้านเราก็คือเอาไปม้วนใช่ไหมแล้วก็ใส่พวกเต้าหู้ใส่อะไรพวกนี้เข้าไปแล้วราดซอสสีดำๆของเวียดนามไม่ใช่นะครับ ของเวียดนามจะเป็นแบบนี้นะครับน้ำจิ้มนี่ ก็สูตรใครสูตรเขาแต่ร้าน Pho สิบสี่ เป็นสูตรน้ำจิ้มของเขาเอง เส้นอีเต็มเลย
เส้นหมี่
โอ้คิดว่าไม่แก้ มีไหมปอเปี๊ยะสด เห็นที่อื่นเป็นอย่างนี้ไหม ไม่ใช่ อ้าวเมนูต่อไปเลย นี่ครับผม ขออนุญาต เส้นหมี่นะครับ ราดใส่เลย เพื่อสุขภาพ healthy นี่ครับเขาบอกว่าตะไคร้ ย่างกับหมูใช่ไหม อ่า เส้นหมี่ขาว หอมเอ้ยไอ้น้ำราดดีว่ะ เฮ้ยโทษนะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไก่ย่างตะไคร้นี่มันอร่อยว่ะ ย่างได้ดีมากเลย
ข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ
อ้าวมาเลยคุณจร
นะครับ นี้ มีหลายคนชอบมากๆครับผม
อืม จานนี้หลายคนชอบมากๆหนึ่งในนั้นก็เป็นผมด้วย อืม มาหลายครั้งก็กินแล้วก็เหมือนกันทุกครั้ง อืม อร่อย ไอ้หอมเจียวของเขานี่เจียวได้ดีมากเนาะ แห้งสนิทเลย เพื่อนๆครับชมแล้วคลิปเฮียซ้งตีตายกับเพจเฮียซ้งตีตายวันนี้แนะนำร้านนี้ Pho สิบสี่นะครับ original ตั้งอยู่ที่ไหนให้ผมมาพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ต้องให้เจ้าของนี่เขามาพูดดีกว่าที่สำคัญอาหารคาวจบละ กินอาหารเวียดนามไม่กินกาแฟเฮียตีตาย เดี๋ยวสั่งกาแฟมากิน แล้วเดี๋ยวให้คุณจรมาเสิร์ฟ แล้วก็มาพูดคุยว่าเฮ้ยประวัติความเป็นมาเขาเป็นไง ผมโม้ซะเยอะเลยว่าร้านเขาเนี่ยโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เดี๋ยวเจอคุณจรกันครับ
ครับผมเมนูนี้นะครับพลาดไม่ได้ครับ
กาแฟใช่ไหม
กาแฟ เวียดนามใส่ไข่นะครับ
ฮ่าฮ่า
เมนูนี้ขอบอกเลยนะครับถ้า
เป็นยังไง
ถ้าไม่อร่อยขอไม่คิดตังค์ครับ
ฮ่าฮ่า แน่จริงนั่งนี่เลยดีกว่า
ครับผม
แนะนำตัวเลย
อ๋อผมชื่อจอห์นนะครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่อจอห์น
ครับผมมาจากฝรั่งเศสแต่ว่าเกิดที่เวียดนาม
เกิดเวียดนามไปโตฝรั่งเศส
ชื่อสายจีน
เชื้อสายจีนเออชีวิตคุณนี่ก็รู้สึกว่ามันไปหลายที่นะ
ครับผม
ช่วยตอบหน่อยว่าไอ้เฝอสิบสี่ของคุณกับเฝอที่ฝรั่งเศสเหมือนกันไหม
งั้นเฮียซ้งก็มาถูกที่แล้วครับ
ฮ่า
ครับที่ร้าน Pho สิบสี่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นร้านของญาติผมเอง
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมก็อยู่ในร้านตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับ
ทุกตำแหน่งเป็นหมดอะ
อยู่ในนั้นทำทุกตันทุกทุกตำแหน่งตั้งแต่เสิร์ฟครัวเก็บตังค์ ทุกอย่างครับ
โอ้โห นี่ใครได้ตัวคุณมาเนี่ย คุ้มเลยนะ แต่นี่ขอโทษนะ ได้ตัวเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของ เปิดร้านนี้เนี่ย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคุณจอน
อยู่ที่ถนนนาราธิวาสครับนาราธิวาสซอยยี่สิบสี่มันทะลุไปถึงสาธุประดิษฐ์ซอยสิบเก้าได้ครับ
บอกเพื่อนๆเลย ที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรอีกทีครับ
ซอยสิบสี่ Original Viet Cuisine and Coffee Shop เพราะว่าร้านเราเป็น Coffee Shop ไปด้วยนะครับ
นี่นี่นี่พูดถึง coffee shop ก็มานี่เลย กาแฟเนี่ยกินมาเยอะ เวียดนามก็ไปจนแบบเมียถามมาไปทำไมบ่อยๆ <laughs> ไม่เคยเจอไอ้นี่ว่ะ กาแฟกินกับไข่ เคยกินไหม ไม่เคยกิน ผมก็ไม่เคยกินแบบนี้ นี่นะ ตักตรงนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ชิมก่อน อือหือ
นุ่มไหมครับ
เฮ้ยมันครีมมี่มากเลย
ครับผม
ด้านบนเนี่ยมีความหวานอยู่
ครับผม
ต้องมาลองว่ะ คนได้
คนได้เลยครับ
นี่คนเลย
ครับ
ขอซดสักหน่อย เฮ้ยยอมแพ้ ยอมแพ้ <laughs> เฮ้ย ตัวกาแฟดีมากเลย ใช้กาแฟดี และสูตรดี แก้วนี้ขายกี่บาท
แก้วนี้ขายหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นครับ
หนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้น คุณจะได้เปิดโลกทัศน์ของการกินกาแฟแบบ original ของคนเวียดนาม
ครับผม
สูตรนี้ฝรั่งเศสมีขายไหม
สูตรนี้ที่ฝรั่งเศสที่ร้านเราไม่ได้ไม่ได้ทำครับ
แต่นี่คุณจรเอามาขาย
ครับผม ครับผม
ที่ร้านนี้ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเพจ Facebook ไหมครับ เพจ Facebook คืออะไรครับบอกเพื่อนๆเลย
สามารถค้นหาเราเจอที่เฝอสิบสี่ Original Viet Cuisine and Coffee Shop ได้เลยครับ
อ่า
เฝอสิบสี่เขียนว่า P H O สิบสี่ มันก็ขึ้นนะครับ
เอาละอยากจะอุดหนุนเขา เด็กหนุ่มรุ่นนี้อยากจะมาทำธุรกิจ ผมเชื่อว่าพรีเมียมขนาดนี้ ร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย วันนี้ไปแล้วครับ เจอกันเพจหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้ากับเราในคลิปของเรานะครับว่าเฮียซ้งจะพาไปกินที่ไหน แต่วันนี้ร้านคุณจร แจ่มมากบอกเลยแจ่มมากโทรมารัวๆแล้วอย่าลืมนะเข้ามาเล่นเกมด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับผม